สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 9 ตุลาคม 67 ร่วงลงแรงรีบตัดสินใจเทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองวันนี้เปิดตลาดร่วงลงแรงมาก รีบตัดสินใจเลย เทียบราคาปิดเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 42,000 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 9 ตุลาคม 2567 ปรับลดลง 300 บาท เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 8 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 42,000 บาท ตามข้อมูลของเว็บไซต์สมาคมค้าทองคำ Gold Trader เมื่อเวลา 9:03 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 41,400 บาท ขายออก 41,500 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 40,659.12 บาท ขายออกที่ราคา 42,000 บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกอยู่ที่ระดับ 2,618 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 9 ตุลาคม 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 41,400 บาท ขายออกบาทละ 41,500 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 40,659.12 บาท ขายออกบาทละ 42,000 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ